ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันกับเกมเอ่อ อะไรเวียงเวียงชิงเวียงยังไม่รู้นั่นแหละ มันเป็นเกมของแบบ ประเทศจีนอะ ซึ่งเราก็ไปแปลมาเรียบร้อยนะคะแบบแปลเป็นไทยนะคะมาว่า เอ่อ อะไรวะ พระเจ้าทรงหลีกเลี่ยงนะคะ งั้นก็ไม่รอช้านะคะ เราก็จะไปเล่นเกมกันเลย มาเอาด่านแรกก็ต้องกดเข้าด่านแรก อืม อ่า โอเค ก็เอาร่มมา ใช่ แล้วก็เอาร่มมาแล้วก็ รอเหรอ นี่แค่ด่านแรกนะ ด่านที่สองกัน กดแล้ว อะไรอะ กระเป๋าเหรอ เอาคุยมาทำไม ไม่มีทิชชู่ เราต้องหาทิชชู่เหรอ อะไรอะ นี่คือผ่านแล้วใช่ไหม มันง่ายแสนง่ายเลยทุกคน อะไรอะ เอ่อ แล้วก็จะไปด่านที่สี่กันนะ ต้องติ๊กเข้าสองครั้ง อะไรอ่ะ นี่อะไรกระเป๋าเหรอ ต้องกดตรงไหน ลูกอม นี่ไง เอาลูกอมมาทำไมอ่ะ มันเหมือนเพื่อนแกล้งไง ใช่เพื่อนแกล้งเมื่อกี้ อืม ต่อไปด่านที่ห้านะคะ มันมีทั้งหมดกี่ด่านวะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ถ้าเตะพวกนี้ก็จะตายใช่ไหม ได้ได้ นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ แล้ว แล้วทำอะไรได้วะเนี่ย อันนี้ อันนี้ มันสามารถแตะตรงไหนได้เนี่ย ยังไงอ่ะ มันเล่นยังไงวะ มีลูกศรตรงนี้ อันนี้คือเตะเหรอ ไอ้ฐานนี้มันเล่นยังไงวะ ไอ้ด่านนี้มันเล่นยังไงอ่ะ โคตรยากเลย สีแดงมีไว้ทำไม ไงวะ ต่อไปก็เป็นด่านที่หกนะคะ ด่านที่หกนี้ก็แบบว่า เราจะต้องทำดอกไม้นะ เราอันนี้มาทำไม เอ้ยอะไรตรงนี้ เอ่อ อ๋อไม่ให้เจ้าตัวนี้มัน ไม่ให้ตัวนี้มันจับเราได้ เดี๋ยวเพิ่งนะ
เออมันมันลงมันจะลงแล้วไอ้ตัวหลังอยู่ข้างหลัง
มีสะบัดผ้าด้วย ต่อไปก็เป็นด่านที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ต้องติ๊กสองรอบนะมันถึงจะได้ ติ๊กดิเซติ๊กครั้งเดียว อ่า แล้วเอาล่มแล้วกัน เอา เอา อืม มันก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมเลยเนาะ เหมือนเดิมกับด่านแรกเลย เย้ ต่อไปด่านที่แปดนะคะ มันมีทั้งหมดสิบกว่าด่านหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ ทำไมอะ อะไรอ่ะ ห้ามให้ตัวเองกินอันที่มันไม่เผ็ดใช่ไหม ได้ เอาเป็นไส้ครีมใช่ไหม สิบสองเลขสอง แล้วต้องหมุนสิบสองครั้งเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ตัวเดียว ตัวมัน
นาฬิกาเกี่ยวไหม เฮ้ย เกี่ยวอ่ะ นาฬิกาเกี่ยว อันนี้ใช้อะไรได้อ่ะ
ตัว
ง่ายๆ ทำไมไอ้เสื้อแดงไม่โดนนะ หน้าเหมือนไส้ไง ต่อไปด่านที่เก้านะคะ ด่านที่เก้า น่าจะเป็นอะไรโดดหน้าผาสักอย่างหรือเปล่า กล้วย มีงูด้วย นี่ไงกล้วย มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มี โดดลงไป โดดลงไปแล้วตาย อีหยังวะ งูมาใช้ได้ นกใช้ไม่ได้ นี้ใช้ไม่ได้ อันไหนอีก อันไหนอีก อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ อันนี้กลับไป มัด อันนี้เชือกมันขาดใช่ไหม แล้วก็เอางู เอางูมารัดตรงนี้ใช่ปะ อ๋อเนี่ย นี่มันผูกให้แล้ว แล้วเราเอางูมาทำไม เอางูมาทำไม เชือกมัดแล้วเมื่อกี้ เชือกมัดแล้วอะไรมา จะมัดเชือกอย่างนี้นะทุกคน มัดนี้ อะไรอ่ะงง ก็ยังไม่ได้ตั้งตัวเลย กล้วยนะ แล้วก็จะเอากล้วยนะ แล้วเราก็ มันมี มันมีงูใช่ไหมเอาได้ เออ แล้วก็เอามา ใช่ไหม นี่นกไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ เออ ไม่ต้องสนใจหรอกนก มันคงไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกเนาะ นะแล้วงู งูกับกล้วยเอามาทำไม งูกับกล้วยเอามาทำไม ในเมื่อแบบ เรากูตรงเนี้ย ตาย ไม่เล่นแหละ เอาละค่ะ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาเล่นกันใหม่อีก อี พี สองนะคะ เจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้